ฟังด่วนๆกันเลยครับคุณผู้ชมครับเต็มเกือพลมบอลคาสิโนโร้างติดช่องสายตะภูหลังจากคำเหมนใช้คาสิโนนั้นเป็นจุดตั้งปืนใหญ่ยิงใส่ไทยไม่เลิกครับไทยเราก็ ทนไม่ไหวอดไม่ได้ราวีเหลือเกินซึ่งก็โดนปืนใหญ่ไปหนึ่งระลอกสำหรับกัมพูชาและยังรวมถึงทัพฟ้าของเราส่งเอ6ตีคู่กับกลิปเพนบินย่อนไข่ถล่มปืนใหญ่ BM21 ของฐานทัพขมรที่ประสาทตาควายกับตาเหมือนทมงานนี้ฉลามแห่งอดามันของไทยเราออกโรงอีกแล้วยังรวมไปถึงมาเบลสารการ์ตามแนวชายแดนของไทยเราครับที่ต้องบอกว่า วันนี้ดุเดือดมากกว่าทุกครั้งเพราะขมรนเองมีการวางกำลังแนวรบเนี่ยโจมตีใส่ยเราหลายจุดเลยแต่ว่าไทยเราก็ยังมีการบัญชาเกมที่ดีจนสามารถป้องกันและยังตรึงพื้นที่เอาไว้ได้โดยเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นห้ามพลาด,ด้วยประการทังปวงครับติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอเจอกันอีกเหมือนเดิมในคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนของไทยเราก็ต้องบอกเลยว่า ในแนวพะทะตอนนี้เนี่ยดุเดือดมากกว่าทุกครั้งไปนะครับเพราะฝั่งเมาเลนเคมีการโจมตีหลากหลายจุดนะไม่ว่าจะเป็นช่องบกซามแเตหรือว่า ปราสาทตาควายปราสาทตาเมือนทมขมรก็พร้อมระดมอาวุธหนักเนี่ยเพื่อที่จะโจมตีทหารไทยเราแต่วันล่าสุดครับมีรายงานด่วนออกมาแบบเต็มเกือบซึ่งไทยเราถนมบนคาสิโนร้างที่ติดช่องสายตะพูหลังจากขาเมรน,นั้นใช้คาสิโนเป็นจุดที่ตั้งปืนใหญ่และก็ยิงใส่ไทยไม่เลิกเรียกว่าเป็นจุดผ่อนปรนแต่ไทยเราไม่ผ่อนปรนแล้วนะครับตรงช่องสายตะพูจังหวัด บุรีรัมยังมีการประทะอย่างต่อเนื่องโดยทั้งหมดเนี่ยฐานขมรนจะเป็นฝ่ายเริ่มก่อนทุกครั้งและความคืบหน้านล่าสุดก็มีคลิปออกมาเผยแพร่นะครับเป็นคลิปถ่ายบนคาสิโนที่ติดกับช่องสายตะพูเป็นการตั้งกล้องถ่ายรอก่อนไม่กี่วินาทีนั้น จะเห็นควันพุ่งออกจากหลังคาคาสิโนของคาเมนและก็มีเสียงของหานไทยพูดว่าเต็มเกือบครับงานนี้ซึ่งก็ยังมีการคาดการณ์ออกมาว่าจะมีอีกหลายลูกที่ไทยเราจะถล่มคาสิโนจากปืนใหญ่เพราะด้วยความไม่พอใจครับที่คาเมนเองก็ยิงเข้ามาไม่เลิกแล้วก็มีรายงานจากกองทัพว่าถ้าคาเมนได้ใช้คาสิโนนั้นเป็นจุดตั้งปืนใหญ่รวมถึงยังมีพลทหารขึ้นไปอยู่บนอาคารด้วยโดยก็ยังมีชาวบ้านเป็นอำเภอบ้านกรวดนะครับก็มีการเล่าว,ว่าจุดนี้เนี่ยมีการประทะกันตลอดเวลาเลยโดยหานคาเม ก็ยิงไม่เลิกครับและจะเปิดก่อนทุกครั้งเลยโดยคลิปที่บ่อนถล่มเนี่ยก็ได้มีการแพร่ออกไปเป็นวงกว้างซึ่งชาวอำเภอบ้านกรวดต่างดีใจที่สามารถถล่มคาสิโนได้ให้พังราบไปเลยยิ่งดีเพราะเป็นของมอมเมาประชาชนโดยเฉพาะนักเล่นภายในบ่อนเนี่ยจะเป็นคนไทยแทบทั้งสิ้นกับบ่อนนี้แต่ไทยเราจัดหนักจัดเต็มไปด้่เรียบร้อยเขาว่ากันว่าเป็นคาสินโนร้างนะครับแต่ก็ยังมีการเล่นกันอยู่ซึ่งก็เหมือนจะเป็นการที่ เล่นแบบลับๆเล่นแบบแอบเล่นโดยขเขมรนเนี่ยก็เลยใช้มาเป็นฐานที่ตั้งปืนใหญ่แต่ว่าไทยเราสุนแรงครับไม่ไหวแล้วตามราวีไม่เลิกยิงใส่เรานักใช่ไหมเราก็ยิงคืนครับเต็มเกือบกันเลยทีเดียวซึ่งแค่นี้ก็ยังไม่พอครับเรามีการยิงทะลุมคาสิโนไปแล้วแต่อาวุธหนักที่มันรุนแรงกว่านั้นและฐานขเขมรเนี่ยได้ยินเสียงปับ๊บต้องมุดเข้ารูกันอย่างเดียว ก็คือทัพฟ้าของไทยเราได้ส่ง F16 กับกริปเพนบินย้อนคถล่มปืนใหญ่ BM21 ของฐานทัพคาเมรที่ปราสาทตาควายกับตาเมือนทมหลังจากที่ฝั่งของคาเมรเองไม่สนใจใดๆเลยครับยิงทําลายปราสาทโบราณสถานหวังโจมตีทหารไทยให้ได้แต่แล้วเนี่ยกลายเป็นว่าพังยับจริงๆนะครับคือมีส่วนที่มันพังทลายไปเยอะมากเพราะด้วยแรงของปืนใหญ่เนี่ยอัดหินที่มันมีอายุเป็นร้อยเป็นพันปี มันก็ต้องพังทลายลงแต่เขเมรไม่สนใจใดๆครับหวังที่จะยึดพื้นที่คืนเหมือนเขาฉุนแรงอ่ะอาการฉุนแรงอาการคลั่งไม่สนใจใดๆดัๆงสิน้นซึ่งก็เป็นเหตุผลให้ทัพอากาศของเราครับส่งเครื่องบินขับไล่ f สิบหกจำนวนสองลำและก็เครื่องบินกิฟเพนจานวนสองลำออกปฏิบัติการโจมตีพื้นที่ยุดทธบ,บริเวณโดยเป,เป็นเป้าหมายทางการของทหารกัมพูชาในบริเวณปราสาทตาควายปราสาทตาเมืองทมจังหวัดสุริน ก็ถือว่าเป็นหนึ่งจุดที่ทางคำเมนนั้นได้ตั้งปืนใหญ่และจรวด B.M. 2 1ยิงข้ามมาทําลายฝั่งประเทศไทยอย่างต่อเนื่องซึ่งผลงานปฏิบัติงานสามารถทําลายเป้าหมายได้ทั้ง2จุดและบินกลับฐานทัพด้วยความปลอดภัยในทันทีพี่ใหญ่ของเราครับฉลามแห่งอันดามันสําหรับ F16 กับคลิปเพนออกคู่กันแบบนี้เนี่ยคเมนไม่มีทางต้านไหวแน่นอนจะไปหลบแบบไหนจะไปซ่อนตรงไหนเนี่ยเอาอยู่หมดทุกอย่างมาต่อเนื่องกันเลยครับมาถึงช่วงสรุปเหตุการณ์สถานการณ์ล่าสุดกับการสู้รบตามแนวชายแดนไทยกัมพู ประจาวันที่27กรกฎาคมตั้งแต่เวลาช่วงเช้าตรู่เนี่ยถึงเวลา12นาฬิกาหรือว่าช่วงเที่ยงโดยเป็นการสรุปจากกองทัพภาคที่2ซึ่งสภาพอากาศตามแนวชายแดนนะครับยังมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่นะมีการปฏิบัติที่สําคัญจํานวน7พื้นที่ด้วยกันลดลงจากวันแรก3พื้นที่โดยสถานการณ์ล่าสุดของวันนี้ครับพื้นที่แรกที่เราจะพูดถึงกันก็เป็นพื้นที่ช่องบกทั้ง2ฝ่ายยังตึงกํลาลังแน่นทั้งเามนและก็ไทยเรา และปรากฏข่าวสารว่ามีการเคลื่อนย้ายกำลังบางส่วนมาช่วยในพื้นที่ภูมะเขือรวมไปถึงพื้นที่ช่องอานมา้าซึ่งฝ่ายไทยเราก็ดําเนินการเข้าควบคุมพื้นที่ตามเส้นประเดี๋ับิการ1ต่อห้าหมื่นเรียกว่าเราไม่ได้ล้ําแดนคำเหม็นเลยแต่เรายังอยู่ในพื้นที่ของเรา1ต่อห้าหมืน ขณะที่กองกําลังของขเมรครับได้เคลื่อนย้ายกําลังพลเนี่ยลงไปดังทิศใต้ของพื้นที่ภูเขือและก็พื้นที่ช่องอานมา้าตรงสองพื้นที่นี้น่ะเราสามารถยึดได้สําเร็จแล้วส่วนในพื้นที่ภูผีและก็ปราสาทโดนตวนครับรวมไปถึงช่องตาเท่าเนี่ยทั้งสองฝ่ายไทยเรากับกัมพูชายังตึงกําลังกันอยู่ทั้งคู่ฝ่ายของขเมรนเอ,เองน่าจะมีการสูญเสยียอย่างหนักโดยเฉพาะผู้บัญชาการกองพลของประเทศกัมพูชาเองที่ปรากฏว่าสิ้นชีพไปไม่ได้เรียบร้อยแต่ทางกองทัพเนี่ย ยังไม่ได้มีการพิสูจน์ทราบ100เอร์เซโดยเรื่องราวในวงในเนี่ยเขาก็มีการบอกมานะครับว่าน่าจะเรียบร้อยไปแล้วกับพื้นที่ภูผีในพนที่บัญชาการของดานทัพขมรนนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีครับที่สังหารในพลได้ถึง2คนแล้วสําหรับทหารของไทยเราส่วนอีกพื้นที่หนึ่งครับก็เป็นพื้นที่ด้านหน้าเขาเระวิหารที่ยังคงมีการสู้รบกันอยู่โดยอาวุธหลักของกัมพูชาเองคือการใช้พลซุ่มยิงจากปืนปราสาสเราวิหารที่มุ่งทําร้ายกําลังพลของเราในขณะที่พื้นที่ภูมะเขื เองฝ่ายเรายังคงควบคุมพื้นที่ตามเส้นปฏิบัติการ1ต่อห0,000เอาไว้ได้เนี่ยแหละครับมันมีความสําคัญมากกับพื้นที่หน้าเขาพระวิหารนะครับเพราะมันยังคงมีการสู้รบกันอยู่ขเขมรเองเขาไม่อยากเสียตรงนี้ไปเพราะถือว่ามันเป็นจุดยุทธศาสตร์มากๆซึ่งถ้าเกิดเรายึดได้เนี่ยเราจะมีความได้เปรียบในเชิงพื้นที่นะครับเพราะมันอยู่สูงกว่า,ขาเขมรอยู่ต่ำกว่า โดยเราเนี่ยอาจจะมองเห็นด่านเขมรเป็นกองพันกองทัพเลยก็ได้แต่ในพื้นที่ตรงนี้กัมพูชาเขาแก้เกมมาเหมือนกันนะครับโดยใช้ผลซุ่มยิงจากปราสาทเขาพระวิหาร มุ่งที่จะทาร้ายกําลังพลของเราก็ต้องหลบกันให้ดีนะเพราะมีสไนเปอร์ของขามรเนี่ยมาประจําการแล้วและก็ยังมีอีกพื้นที่หนึ่งครับเป็นพื้นที่ช่องจอมที่มีการใช้อาวุธยิงสนับสนุนโจมตีบ้านเดือนของประชาชนชาวไทยเราและก็ยังมีพื้นที่ปราสาทต,ตาควายและฝ่ายของคามนเองมีความพยายามส่งรถถังครับขึ้นมายังพื้นที่ช่องกลางทางทิศตะวันตกของปราสาทตาควายห่างไป2กิโลถือว่าตรงนี้เนี่ยยังมีความสําคัญอยู่มากเราก็ต้องระดมพลกันเป็นอย่างดีเพื่อรักษาฐานที่มั่นเอาไว้ให้ได้ครับ 明年。嗯 เขาไม่ทําอะไรครับเขาพยายามส่งรถถังขึ้นมาส่งอาวุธหนักขึ้นมาและมีการยิงมั่วยิงซั่วยิงใส่บ้านเดินประชาชนชาวไทยเราซึ่งก็ยังมีพื้นที่ปราสาทต,ตาเมืองทมครับตาลของเขมรมีการปรับรูปขบวนเข้าตีดังที่ตะวันออกของปราสาทโดยมีการเข้าตีไทยเราตลอดทั้งวันเลยครับจนฝ่ายไทยเนี่ยก็ต้องถอนตัวจากพื้นที่ดันทีและก็ใช้ปืนใหญ่โจมตีทําให้ฝ่ายของฐานกัมพูชาเนี่ยต้องถอนตัวออกไปในทันทีเหมือนกันเพราะโดนปืนใหญ่ของเราทําลายล้างแต่ถามว่าปราสาทต,ตาเมืองทมเนี่ยพื้นที่นี้ มันยังมีความสําคัญไหมมีความสําคัญมากที่สุดเลยไม่อย่างนั้นทานเาเมรนเนี่ยเขาต้องถอยร่นกลับไปแล้วนะครับนี่เขาพยายามจะตีคืนจะพยายามเข้าตีอยู่ตลอดและก็มีการปรับรูปขบวนเข้าตีดังฝั่งทิศตะวันออกของปราสาทตลอดทั้งวันด้วยนะครับไม่ใช่เข้าตี3-4ครั้งนะแต่ว่าตลอดทั้งวันมีการยิงกันมีการประทะกันอยู่ตลอดจนฝ่ายเราเนี่ยต้องถอนตัวออกไปพักหนึ่งเพื่อที่จะใช้ปืนใหญ่ในการโจมตีสุดท้ายเราก็ ยังตึงกําลังในพื้นที่ส่วนนี้ได้และฝ่ายของขมรเ,เองครับยังได้ใช้จรวดไม่ทราบชนิดยิงจากที่ตั้งสนามบินกรุงสางํารงจํานวน4นัดทาให้เกิดความเสียหายแก่บ้านเดือนประชาชนชาวไทยเราถึงสองหลังและก็สัตว์เลี้ยงอีก5ตัวซึ่งการปฏิบัติของฝ่ายไทยเราที่สําคัญที่สุดเนี่ยก็เป็นการเข้าควบคุมพื้นที่ตามแนวเส้นปฏิบัติการ1ต่อ5 0,000บริเวณช่องอานมาอําเภอน้ํเดืนจังหวัดอุบลราชธานีที่เรายึดได้ในช่วงเชา้าและกัมพูชาเองครับยังมีความพยายามในการเข้ายึดพื้นที่คืนได้แก่พื้นที่ ช่องตาเท่าตรงด้านหน้าเขาพระวิหารและก็ภูมะเขือรวมไปถึงพื้นที่ช่องจองปราสาทต,ตาควายและก็ปราสาทต,ตาเมือนซึ่งการลุกรานดังกล่าวเนี่ยแน่นอนว่ามันสร้างผลกระทบต่อประชาชนตามแนวชายแดนแน่นอนจากการยิงอาวุธที่ไม่มีรูปแบบการรบเลยไม่เป็นไปตามหลักสากลโดยกองทัพบกเองก็บอกว่าภาพรวมของสถานการณ์ตอนนี้ครับยังมีความตึงเครียดสูงและฝ่ายกัมพูชาเองก็อาจจะกําลังเตรียมพร้อมสาหรับปฏิบัติการทางทาหาร เพื่อสร้างความเสียหายให้กับฝ่ายเรามากที่สุดในช่วงสุดท้ายของการเจรจาโดยปัจจุบันครับก็มีประเทศเป็นตัวกลางเนี่ยหลายประเทศเลยโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาแต่แล้วก็ถูกฮุนมาเน็ตตลบหลังตบหัวจนได้นะครับคือหลอกแบบไปไม่เป็นเลยนะโอ้โหฮุนมาเน็ตไม่ธรรมดานะครับเจ้านี่คุยกันแป๊บๆเนี่ยพอวางสายปั๊บเปลี่ยนสีทันทีซึ่งตอนนี้ ถามว่าเรายังมีการเจราจาไหมก็มีรายงานออกมาเหมือนกันนะครับว่าคุณภูมิธรรมเนี่ยกำลังจะไปเจราจากับขมิน โดยมีประธานอาเซียนชาติมาเลเซียนเนี่ยเป็นตัวกลางในการเข้าร่วมเจราจาส่วนการข่าวของฝั่งคขมรเองครับก็เรียกว่าเดือดจัดโดยเฉพาะจากกรณีที่คามรน,นั้นเปิดฉากโจมตีไทยเราตั้งแต่วันแรกเลยและหนึ่งในกลยุทธ์ที่เราทําสําเร็จโจมตีกลับโต้กลับสวนเจ็บเนี่ยก็คือการส่งเครื่องบิน F16 และเครื่องบินกลิปเพนออกโจมตีซึ่งสามารถทําลายเป้าหมายได้สําเร็จทุกครั้งเลยไม่มีผิดพลาดล่าสุดครับทอมมี่คิมโปรโมเตอร์กุนค,คาเมร์เอง ก็ออกมาโพสต์ไม่ทนแล้วพร้อมกับจะให้เงินรางวัลคนที่สอยเครื่องบินรบของไทยได้ซึ่งจะให้เงินทั้งหมดเนี่ย500ห้ยาร้อยเหรียญสหรัฐหรือว่าประมาณ16,000บาทถ้าเกิดว่ากองทัพเขมนยิงเครื่องบินเอฟสกของไทยเราตกก็ติดต่อมาได้ที่ตัวของทอมมี่โปรโมเตอร์กุลคาเมเลยแม่งานนี้ <c oughs> มันก็ตลกเกินไปสําหรับการให้รางวัลของคขมรนะครับไม่รู้ว่าเขาเอาอะไรคิดนะคือ500เหรียญสหรัฐเนี่ยมันน้อยมากแต่ อาจจะเยอะกับค่าเงินของขมิแต่ว่า1 6 0 0 0บาทกับการที่มาสอยเครื่องบิน s 1 6ของไทยเราที่ราคาหลายสิบล้านหลายร้อยล้านมันไม่คุ้มกันเลยนะครับคนที่ยิงบอกว่าโอ้โหฉันเอาไปแล้วเนี่ยมันไม่คุ้มแน่นอนเสี่ยงตายด้วยแล้วจะทําเพื่อเงิน16,0 0 0บาทประกอบกับขมนนิก็มีการปล่อยข่าวลวงตลอดปล่อยข่าวแบบเฟกนิวตลอดว่าได้มีการยิง F16 ของไทยเราตกซึ่งเมื่อผมไปดูข่าวของขมิเนี่ยตกไปประมาณ ห้าครั้งแล้วนะครับบอกว่าบอกว่าสอย f 1 6ของไทยเราร่วงมีมาทั้งหมดเนี่ยหครั้งแล้วแล้วชาวคอมเมนต์หลายคนก็เชื่อด้วยแต่พอมาดูแล้วเนี่ยคอมเมนต์นึงก็งงครับว่าเราสอยไป4ี่ห้าลำทำไมยังบินมาถล่มเราอย่างต่อเนื่องแบบนี้ไม่แปลกเลยครับที่ดาวคอมเมนต์นั้นต้องดับกันเกลื่อนขนาดนี้เพราะมีการเชื่อการข่าวที่หลอกลวงเกินไปมันทําให้ พวกเขาเนี่ยอยู่ในจุดที่เสี่ยงมากๆโดยเฉพาะฮุนเซนเองครับที่บัญชาการรบในห้องแอร์พร้อมกับจิกสตาบัคเรียกว่าเป็นพ่อของนายกขเขมรและก็เป็นผู้บัญชาการกองทัพตัวจริงออกมาโพสต์ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวว่าชาวกัมพูชาตอนนี้กําลังถูกยากจากการสู้รบตัวเขาเองเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะป่วยหรือว่าพักผ่อและยังมีการยืนยันว่าไม่มีวิสัยที่จะทอดทิ้งประชาชน ต้องต่อสู้ดิ้นรนลำพังเป็นการโพสที่ชื่นชมตัวเองแบบนี้ก็มีด้วยมาปิดท้ายกับการสรุปเหตุการณ์ตลอดทั้งวันกันบ้างนะครับที่มีข่าวสารอะไรกันบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้คุณผู้ชมได้รับชมกันตอนนี้ครับทางกองทัพบกนั้นไม่ยืนยันว่า PHL03 เศ์ขมถูกทำลายไป1นึ่ลำแต่ก็ยอมรับว่าเราพยายามโจมตีพยายามหาจุด,ดตั้งของ PHL03 อยู่ตลอดซึ่งก็มีอยู่ช่วงหนึ่งครับที่เราพยายามโจมตีแล้วก็มีการติดตามผลแต่ มันยังไม่เห็นผลพิสูจน์ทราบ100%ก็เลยยังไม่ยืนยันว่าจรวจ PSL03 ของกัมเมนั้นถูกทําลายแต่ในหน้างานหรือว่า นักครบที่เขาติดต่อกันโดยตรงเนี่ยมีการยืนยันออกมานะครับว่าพังไปแล้ว1ลําสลำสำหรับจรวด PSL ของเขมรซึ่งก็ยังต้องรอยืนยันอย่างเป็นทางการในแนวหน้าเนี่ยเขาก็ยืนยันออกมานะครับแต่ว่าในส่วนของกองทัพยังไม่มีการประกาศแต่ก็มีการยอรรับว่าเราได้โจมตีจริงๆแต่ยังพิสูจน์ทราบไม่ได้ก็เลยสันนิษฐานว่าอาจจะถูกทําลายไปแล้วรวมไปถึงเราเนี่ยได้มีการส่งรถถัง VTC ออกสนามรบซึ่งเป็นรถถังจีนครับที่มีศักยภาพสูงเหลือเกินและก็ยังจับตามอ n ว่าขามรจะกล้ายิงจรวดชนิด phl 0 3ที่ยิงไกลย130ยกิโลเมตรหรือไม่เพราะถ้าเกิดยิงมาครับฝ่ายไทยเราไม่ยอมแน่นอนก็พร้อมตอบโต้ด้วยลูกยาวจาก dti 1G ซึ่งมีระยะการยิงเนี่ย300กิโลเมตรคือยิงยังไงเนี่ยยับยื้แน่นอนสำหรับทหารของขมรพร้อมกับมีปืนใหญ่เซียซ่าและก็เครื่องบินรบจะเข้าปฏิบัติการเชิงลึก ในพื้นที่กัมพูชาทันทีเลยซึ่งเดี๋ยวเรามาไล่เรียงสรุปสั้นๆกับตลอดทั้งวันกันนะครับเริ่มตั้งแต่เช้ามืดตีสี่สามสิบกัมพูชาเปิดฉากยิงโจมตีทหารไทยเราที่ปราสาทต,ตาควายเพื่อที่จะยึดปราสาทคืนหลังจากที่เราควบคุมเอาไว้แล้วในเวลาตีห้าครับในเทือกเขาพนมดงรักเนี่ยก็เริ่มทําการเปิดฉากยิงและเวลา6กนาฬิกาสาครับกระสุนปืนใหญ่ไม่ทราบชนิดตกบริเวณพื้นที่บ้านตาโสตําบลบ้านหลวงจังหวัดสุรินทร์ส่วนเวลา หกนฬิกาสีนาทีครับกระสุนปืนใหญ่จากทางฝั่งกัมพูชานั้นก็ตกใส่บ้านเดือนประชาชนไทยเราในจังหวัดสุรินทร์อีกครั้งหนึ่งก็ได้รับความเสียหายเช่นเดียวกันส่วนเวลา7จ็นาฬิกาสครับมีกระสุนปืนใหญ่ไม่ทราบชนิดนะตกบริเวณพื้นที่บ้านหนองจูบอำเภอพนมดงรักจํานวน3ลูกและก็เวลา7.50นาฬิกา50นาที านกระบูชามีการยิงจรวด bf21 ลงมาในพื้นที่อำเภอช่องจอมจังหวัสดสุรินทร์ก็ตกใส่บ้านเรือนประชาชนเสียหายอีกส่วนเวลา8นาฬิกาครับหารไทยก็ยึดพื้นที่ช่องอันมาได้สำเร็จพร้อมกับนำธงชาติไทยนั้น เชิญขึ้นสู่ยอดเสาอีกครั้งหนึ่งเป็นจุดที่สจุดแรกเนี่ยเป็นตรงพื้นที่ภูมะเขือส่วนเวลา8นาฬิกา21นาทีมีรายงานออกมาว่าทหารกัมพูชาได้ยิงจรวดหลายลำกล้อง B.M.21 เข้าใส่ปราสาทตาเมืองทมซึ่งเป็นการทำลายโบราณสถานอย่างรุนแรงกันเลยทีเดียวส่วนเวลา8นาฬิกา32ครับกัมพูชาก็ระดมยิงอย่างต่อเนื่องหวังที่จะยึดปราสาทตาควายคืนจากไทยและก็ส่งกำลังพลมาหลายกองพันเข้าตี แต่ยังไม่ได้ส่วนเวลา10นาฬกา2 0นาทีครับกองทัพบ,บกของเรานำรถถัง VDC ออกปฏิบัติการตัดเส้นทางเติมกำลังของฝ่ายกัมพูชา และก็เวลา11นาฬิกา30นั้นตำรวจและก็เจ้าหน้าที่ได้เข้าจับกลุ่มสายลับกัมพูชาได้เพิ่มอีกหนึ่งรายที่จังหวัดสุรินทโดยพฤติการเนี่ยตะเวนถ่ายภาพสถานที่ต่างๆส่งให้กับทางกัมพูชาและก็เวลา12นาฬิกา50นาทีเนี่ยมีรายงานว่าจรวดหลายลำกล้อง p ี0 3ศของกัมพูชาถูกทำลายแล้ว1ระบบเหลืออีกเป็นแค่5ระบบเท่านั้นรวมไปถึงในช่วงบ่ายเนี่ยก็เป็นการยิงปืนใหญ่ของฐานได้เราที่ถล่มคาสิโนของเขมร นี่ก็เป็นการอัปเดตล่าสุดเลยแบบยังอุ่นๆนะครับถ้าเกิดอุ่นกว่านี้เนี่ยก็น่าจะเป็นการอัปเดตนาทีต่อนาทีซึ่งผมก็รวบรวมไห้คุณผู้ชมได้รับทราบกันแล้วแต่แน่นอนถึงแม้ว่าจะมีการเจราจากันในวันพรุ่งนี้ สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ต้องตามติดสถานการณ์กันโตนะครับอาจจะเป็นฝั่งของเขเมรที่ระดมยิงแบบให้เราเสียหายมากที่สุดเพื่อที่เขาเนี่ยจะได้รักษาหน้ารักษาตาเอาไว้ว่าไม่ได้แพ้เราแบบยับเยินซึ่งก็รับเด็วความคืบหน้ากันโตเนื่องได้นะครับเดี๋ยวรอบดึกถ้ามีอะไรอัปเดตเนี่ยผมจะมาเล่าให้คุณผู้ชมได้รับชมกันอีกแบบนี้และที่สําคัญครับผมจะพูดทุกคลิปนะต้องส่งกําลังใจแรงใจให้กับแนวหน้าฐานไทยของเราและก็ พี่น้องชาวไทยที่อยู่ในพื้นที่ด้วยเขาทําเพื่อเราเราก็ต้องตอบแทนที่จะเป็นน้ําหนึ่งใจเดียวกันในการรักษาดินแดนของไทยเราเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์เป็นกาลังใจให้กับผมด้วยคิดอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วมาเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสําหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย